สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดระนองนะคะ มารับหน้าที่เป็นพิธีกรที่เวทีกาชาดในงานอาบน้ำแร่แลระนอง เป็นงานประจำปีของจังหวัดระนองนั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ เล่นคอนเสิร์ตแจมกับพี่เจี๊ยบเบญจพรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับภาพบรรยากาศในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามมาชมกันนะคะ กำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีค่ะ เจอกันค่ะ
น้องมดนะครับกับน้องแพร นะครับสาวสวยแล้วก็ดีใจมากปีนี้นะครับทางท่าน ปลัดจังหวัดนะครับท่านประกาศสิทธิ์พรประสิทธิ์ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มได้พบปะกับพี่น้อง สักนิดหนึ่งนะครับ
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเป็นลูกหลานคนจังหวัดระนองนะคะตอนนี้ก็
ครับ อ๋อต้องพูดตายแต่ละคนนะน้อง
เคย แรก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 ตายแรกตาย
แรกตายแรกตาย
อ่า ก็เคยจัดรายการวิทยุที่จังหวัดระนองนะคะเกิด
ใช่
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นไปจัดรายการวิทยุนะคะ
แล้วก็ไปแล้วก็ไปเล่นลก
ที่กรุงเทพนะคะ อ่าแล้วก็ไปเล่นตลกกันเพราะฉะนั้นต้องต้องรู้นะคะว่าไส้ตลกเนี่ยมันตรงที่ห้าพี่น้องก็รู้แหละใช่ไหมคะว่า
อ่าเล่นตลก มีได้มีได้
สไตล์ของน้องมันมันช็อตนะคะ
โอเค มีได้
กระช็อต
ตลกแบบสุภาพเรียบร้อย
อ่า
ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับกับยังมีคนรุ่นใหม่ที่จะสานต่อ
ค่ะ อ่า
อ่ะพบกับมาแล้วก็สักหนึ่งผลงานเพลง
โอเค อ่า มาแล้วก็สนุกเพลงเหรอคะ
อ่า
นี่ให้ดีเจมาขายบัตรดีเจดีเจมาร้องเพลงคะ
เอาร้องเพลงก่อนเดี๋ยวขายบัตร
เอาร้องเพลงกันนั้นอ่ะกันสักหนึ่งเพลงค่ะมาเลยค่ะ เชื่อ
อุตส่าห์มาจากกรุงเทพ
ตั้งแต
ดีเจ่
เป็นสาวจนเกิดหาผู้ชายที่ใจและไม่ดี
ไม่มี
ฉันดีนะเป็นฉันเป็นแล้วว่า
หาหาทั่วกรุงเทพแล้วหาไม่ได้แล้วกลับมาหาระนองเหรอ
ผู้ชายแล้วยอดเฮ้ย เสียหูไว้ตาไล่เฮ้ยเสียลงเสียลงตั้งห้าหกสี่เออสองใจเตือนหน้าตีตีแม่
แม่ เสียดายจัง
เฮ้ย
เสียดายจัง
โอ้ย เอาจบเพลงเลยนะครับพี่น้อง ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับร่วมด้วยช่วยกัน
อ่าโอเคพอแล้วพอ
กาชาดวันที่สองเมษายน
หนึ่งเพลงพอแล้ว พอ
นะครับ
อ่ะ
ก็ได้พบปะมีน้องๆครับ
โกแบ็กโกแบ็กข้าวเหลืองเลยว่าวันนี้ตู้เย็นไก่เลยนะ
เอาเลย เยอะแยะไปวัน
นะคะ โอ้นี่ข้างหน้าข้างหน้านี่โอ้
แล้วทุกคืน น้องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
มอเตอร์ไซค์นี่ออกทุกปีพี่น้อง
มอเตอร์ไซค์ ทุกคืน
ทุก
ออกทุกคืน
ทุกคืนเลยเหรอ
เอาครับทุกคืน
นี่โอ้โหสุดยอด
แล้วก็มีรางวัลพิเศษนะครับเป็นสร้อยคอทองคำ
ค่ะ นั่น
เป็นไอโฟน
โอ้โห
ราคา สามสี่หมื่นบาท
โอ้โหสุดยอด
นะครับอีกสักครู่เดี๋ยวท่าน
ท่านท่านท่าน
นายกเหล่ากาชาดก็จะจัดโปร
ไม่ทราบว่าท่าน
นะมีโปรพิเศษ
ใช่ใช่
บัตรนาวากาชาดยี่สิบบาท
ไม่ทราบ ครับผมไม่ทราบว่าข้างนอกที่เดินอยู่นะคะที่ในงานอ่ะ
ครับ
เข้ามาหรือยังคะที่กาชาดของเรามันเอ่อมาทำบุญกันหรือยังบัตรราคาไปละยี่สิบบาทเท่านั้น
ครับ ครับ
นะคะตักกันได้เลยซื้อบัตรปุ๊บนะคะนี่ด้านหน้าเลยนะคะแล้วก็ไปตักไม่แน่นะคืนนี้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้อาจจะเป็นของท่านก็ได้ เอ้า
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดระนองครับ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดระนองครับมอบทีวี
ค่ะ เรียนเชิญเลยโอ้ทีวีออกเลยจ้า
นี่
ทีวีออกแล
หมายเลขหนึ่งครับ
น้อง น้องต้น
้ว
เลยใส่มาเองเลยครับว่าดีนะครับนี่ชีวิตยาบุญไว้ใช่ว่าเดี๋ยวเราลูกต้องเรียกว่าแม่จะสาเน่เซ่
โอเค
อันนี้
มาเลยจ้า
เสียอันนี้อีเสียใช่ไหม ใส่เกงเนี้ย
ทีวีออกแล้วจ้า
จ้า
มาเร็วๆเลยจ้าอย่าช้าจ้าข้างนอกนะคะมาข้างใน
เอ้ ย มาเลยลูกชายลูกชายลูกชายลูกเดียว
มาเร็วๆเลยค่ะ โก๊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 มาเร็วๆมาเร็วๆ
ด้าน ด้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหวัดดีแกผู้พันเอารถเครื่องกลับบ้านไปกี่รถเครื่องเข้าไปเก็บขี้ยางในสวน
เออนะ มาเลยมาเลยวันนี้มาเลยนะคะใครยังไม่ได้ตักรีบตักเลย
ลุก เลยนะครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ยี่สิบบาทเท่านั้นพี่น้อง
หนึ่งคนให้หลายคนรับพี่น้องครับสิ่งที่ดีคือกาชาด
ครับผม ค่ะ
หนึ่งคนให้หลายคนที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้
สุดยอดอยู่แล้ว
เราบางครั้งไม่ได้ทำบุญ
ครับผม
นะ ศาสนาแต่ว่ากาชาดไม่เลือกชนชั้นและศาสนาทุก
ใช่แล้ว
คนนะครับมนุษย์ทุกชนชาติ
ค่ะ
จะได้รับการช่วยเหลือจากสภากาชาดหรือเหล่ากาชาดจังหวัดระนอง
ค่ะ ค่ะ
โดยการนำของท่านนายกสุพิญญานิรามัยวงศ์
ค่ะ ครับผม
นะครับและคณะกรรมการ
ค่ะ
น้องที่เจตนาม
ครับผม
จะบอกให้รู้
ว่า
ปีนี้มิตรหมายใหม่ นะครับคุณนายสส
เป็น
อ่ามาเป็นกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดระนองของเราด้วย
สุดยอดอยู่แล้วนี
อ่า น้องเล็กของเราเขาก็จะเรียกน้องเล็กนะถึงแม้จะเป็นคุณนายท่านสสคงกิจฉัตรมณีรัตน์
่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังเรียกน้องเล็กติดปาก
โอเคเลยน่ารัก
น่ารักก็มาเป็นกรรมการร่วมด้วยช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะสิ่งที่เราได้คือความสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พี่น้องชาวเมียนมาทุกปีครับได้รับรางวัลรถเครื่องตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมแพ้ข้อบาเกเวียนและเตาทั้งหมดมีสิบคัน
ค่ะ โอ้นี่สุดยอดมากเลยนี่นี่
แล้วก็ออกไปทุกคัน
นี่เอามามามาจากไหนกันนี่โอ้โหได้หลายภาษามากเลยนี่โอ้โหนี่ ภาษาโกซ่งมานะโกซ่ง
อันนี้นี่นี่นี่ก็จะจะไปเล่นตลกแต่แถวกรุงเทพเหมือนกันแหละ
ค่ะเดี๋ยวจะไปกันหนูนะ มากันเร็วๆเลยค่ะข้างนอกมากันเร็วๆเลยมากันรัวๆเลยค่ะ นี่ค่ะบัตรราคาใบละยี่สิบบาทค่ะขอดนตรีสักนิดค่ะ
ยี่สิบบาทครับอ่ะ
เราจะเชียร์เป็นภาษา เราจะภาษาเต้นนะคะ
อ่ะ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทไอ้ยี่สิบบาท
ยี่สิบ ยี่สิบบาท
ไอ้ยี่สิบบาท ไอ้ยี่สิบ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 เร็ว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 
ยี่สิบบาท
ทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งตู้เย็น
เออ
ทั้งพัดลม
เออ
ทั้งทีวี
เออ
ทั้งหม้อหุงข้าวเอามามา เอามาเร็วเร็ว เอามาเร็วเร็ว
ยี่สิบ
เอามาเร็วเร็ว
ยี่สิบ
มาเร็ว
ยี่สิบ
เอามาเร็วเร็ว
ไอ้ยี่สิบ
มาเลย ย่าชา อายาชามาเร็วๆมาเร็วๆบัตรราคาใบละยี่สิบบัตรราคาใบละยี่สิบทีวีออกแล้วทีวีออกแล้วทีวีออกแล้วมาเร็วๆมาเร็วๆเพื่อนเอาไปอ่ะเพื่อนเอาไปเดี๋ยวเพื่อนเอาไปหมด
อ่า เยล่ะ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  เยล่ะเยล่ะ ผู้มา ผู้มาอาซูยี่อาซูยี่
เดี๋ยวเพื่อนเอาไปหมดเร็วเอามาเร็วเร็วเอามาเร็วเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
อาซูยี่โทวี อ้าว เอาละครับนี่กำลังจะจัดโปรโมชั่นแล้วครับพี่น้องจัดจ่ายถึงของกินอาหารเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวน้องดุลก็จะมานำเสนอครับมีโปรโมชั่นพิเศษของดีเจต้นน้ำ
อ๋อจ้าจ้าจ้า จ้า ค่ะทางด้านนี้รวมด้วยความจำคนสงสัย
อ่า iPad iPhone เครื่องราคาสี่ห้าหมื่นบาท
ครับผม
ขายบัตรไปละสามร้อยบาท
โอ้โห
ขายหมด
สุดยอด
หนึ่งเล่มหนึ่งร้อยใบ
อ่ะ
แล้วก็มาหยิบฉลากไปเลย
ค่ะ
นะครับนี่คือ
มาเร็วๆเลยค่ะตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะทุกคน
เป็น ครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอชัยพล
จ้า
รัตนมิถิกุลนายอำเภอละอุ่นของผมไม่เคยหยุดสักคืน
มาเร็วๆเลย
ผมถามว่าเคยเหนื่อยไหมนายคนนี้
เหนื่อยไหมคนดี
เคยเหนื่อยไหมนายคนนี้ไม่เคยเหนื่อยนะทุกคืนกันก็ต้องขอบคุณร่วมด้วยช่วยกัน
อ่ะ
ขอบคุณครับ
แจกของใจกันก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณลุงเม็ดครับสุชีพพัฒทองครับ